ดูบรรยากาศรอบๆห้องนะครับ
ณ ตลาดที่ห่างไกลจากตัวเมือง มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป แต่ชีวิตของพวกเขาต้องเปลี่ยนไปด้วยความละเมอของพวกเขา
เห็นหัวมัน
100 บาทจ้า
ไม่มี
ข้าง
นะ
น
ยืนไหมล่ะ ยืนเนี่ยยืนให้
จ้า
ลองยืนดิ
นกนก สร้อยนี้สวยดีเราซื้อให้
จะดีเหรอเกม
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดวันหลังแล้วกัน
ขอบใจนะ
ลองยืนดู
ฮะที่นี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยน่าเบื่อ
คุยไม่ ดีสุด
ไอ้กูว่าเราไปเดินเล่นหมู่บ้านหลังถ้ำกันไหม
เฮ้ยจะดีเหรอวะ
ดี
อุ้ยนะแต่ต้องไกลนะ แต่ถ้านาต้องการ
ลองเปลี่ยนฉากกัน
เฮ้ยกูว่าเราอย่าไปกันเลย
คุยกัน
ไม่อันตรายให้หมาพวกยาถ่านด้วย ไอ้เกม ถ้ามึงไม่อยากไป ถ้ามึงกลัวนะมึงก็ไม่ต้องไป
สุดท้ายเกมก็ต้องจำใจยอมเดินตามทุกคนเข้าไปในป่า เมื่อทุกคนเดินเข้ามาในหมู่บ้านก็พบเศษซากชิ้นเนื้อ ของมนุษย์และสัตว์กระจายอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้าน พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ
เหม็นน่ะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเกมกินอะไรวะ
กูไม่รู้ว่ะกลิ่นเน่าๆซากศพเลยว่ะ บอกอย่ามาพวกมึงก็
เอาขึ้นหน้ากลัวอะไรนักหนา
เฮ้ยนี่ก็เดินมาตั้งไกลแล้วนะยังไม่เห็นหมู่บ้านเลยนั่นเลยอ่ะ
ดูไปบ้า
เฮ้ย นั่นไง ฉันเห็นหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่แปลกอ่ะ ไม่เห็นมีใครเลย
เออนั่นน่ะสิ
ช้า
ทุกคนวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต แล้วมาหยุดรวมตัวกันที่หน้าหมู่บ้าน
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
ให้บอยเย็นก่อนนะ เรารีบหาทางออกที่นี่กันเถอะ
เอ้าแล้วเนี่ยหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยตะกี้ฉันเห็นเดย์ถูกอะไรบ้างลากไปก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เรารีบหาตามหาเตียงเถอะ
เออไป
เอาเร็ว
ไปนี่
ในป่าอีกด้านหนึ่งได้มีการยิงปะทะระหว่างตำรวจและแก๊งค้ายาเสพติด
ไปเลย ไปเลยนะ สิ่งที่ได้เป็นร้านขนาดไหน
แต่ว่า
ไม่มีใครแล้วมีเรื่องอย่างที่เราคืนนี้
ตายกันว่าจะแบบ
มา โอ้ยมึงเป็นอะไรไหม
ทีนี้ก็ตายไปได้ผู้กองหยุดนะ เจ๊ไหน นี่ วางมือลง
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
หลานฉันไอ้ตี แกมีเรื่องคุยกับฉัน ไป
ขณะที่ทั้งสองคุมตัวเม้งนั้นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งก็วิ่งมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
เด้
เด้ เด้ เด้ไหนอ่ะเด้อยู่ไหนวะ เด้
เด้
เด้ไหนวะ
เด้
ไม่หาไม่เจอ
ใครอ่ะ
นะยิงใครจะยิงพวกหนูเป็นนักศึกษาค่ะพวกพี่เป็นตำรวจใช่ไหมคะ
นี่มันเธอหลงทางเหรอ
ใช่ค่ะพวกหนูหลงทางมาเจอหมู่บ้านอะไรแปลกๆก็ไม่รู้พวกพี่ช่วยหนูด้วยนะคะ นี่พวกเธอเมายาหรือเปล่า แถวนี้ไม่มีหมู่บ้านนะ
พอเถอะแจน ฉันว่าพักบุหรี่ไปพักกันเถอะ ดูท่าเหนื่อยแย่แล้ว
ตามมา
กลุ่มวัยรุ่นและตำรวจได้หาจุดพักเพื่อเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้
พวกเธอพักตรงนี้ล่ะ
ครับ
นอนไส้ตี นี่มีเรื่องเคลียร์อีกมาก แจนนอนกันเถอะเดี๋ยวฉันอยู่กะแรกเอง แกคิดจะทำอะไรของแกฮะ
เราได้ทำอะไร
แกจะแย่งปืนฉันใช่ไหม
โอ้ยอะไรวะ บ้าอะไรมันเกิดได้เลยวะ
ไม่มีทางที่เจ้าหมอนี่จะเป็นแบบนี้ได้
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
อย่าบอกนะว่ามันตามมา
ใครตามมาบอกฉันมาเร็วใคร
ไม่รู้
คือว่าผมเจอเรื่องแปลกที่หมู่บ้านมานะครับ มันมีตัวอะไรไม่รู้ตามผมมา คือ ผมเสียเพื่อนไปหนึ่งคนแล้วครับ
แกคิดว่าป่าจะมีเรื่องบ้าอะไรงั้นเหรอ มีเมืองบ้าอะไรที่แกคิดงั้นเหรอ บ้าไปหมดแล้วแก
แล้วผมเสียเพื่อนหนึ่งคนนะครับ
แจมรีบติดต่อสำนักงานใหญ่ด่วน
ค่ะผู้กอง ไม่มีสัญญาณเลยค่ะผู้กอง
มันได้อย่างนี้สิ ยังไงเช้าแล้ว ฉันว่าเรารีบหาทางจากนี่เถอะไปปลุกเพื่อนของแกซะ เร็ว
นะ
ไหน ไหน อย่ามัวโอเอรีบไปนะ
ระหว่างทาง กลุ่มตำรวจได้เจอกับคู่สามีภรรยาที่รถเสียอยู่ปากทางเข้าป่า
สามีภรรยา
ใครมีน้ำบ้าง
คุณตำรวจคะคุณตำรวจโอ๊ยอย่าเพิ่งยิงค่ะอย่าเพิ่งยิง คือ รถของดิฉันนะคะ เสียอยู่ตรงปากทางคุณตำรวจช่วยได้ไหมคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกเราก็กำลังหาทางออกจากป่าอยู่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ไปด้วยนะคะ
ไป
ระหว่างเดินทางผู้กองไทยได้เห็นตัวอะไรบางอย่างกำลังกินซากศพอย่างบ้าคลั่ง
ไอ้ช็อปเพื่อนอ้วน
มันเรื่องบ้าเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเร็วก่อนเร็ว ไป เกิดเรื่องบ้าแล้ววะ
เนี่ยจะทำให้กูขำ
จะว่าหนีพ้นแล้ว พักกันเถอะ
ไม่เห็นไฟแดงนั่นน่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
สารวัตรครับสารวัตร ตอนนี้เราอยู่ใกล้ป่าสถานที่เกิดเหตุผมต้องการฮอมารับด่วนครับ
นั่นใครอ่ะ นี่คุณใครเนี่ย
ผมผู้กองไทยไง ผมไทย
อ๋อคุณผู้กองเหรอคุณไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ผมเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ผมบอกไม่ได้จริงๆ
คุณรู้ไหมที่นั่นน่ะเป็นที่ที่คุณไม่ควรไปเลย
แล้วมันคืออะไรครับผมต้องการข้อมูล
คุณรอผมก่อนนะ ที่นั่นน่ะมันเคยเป็นที่เก็บศพของทหารและเป็นแหล่งของพืชชนิดหนึ่ง พืชชนิดนี้มีผลต่อการทำลายประสาททำให้เกิดภาพหลอน เมื่อทั้งสองอย่างมันจบกันผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผมไม่สนใจว่ามันคือเรื่องบ้าอะไรทั้งสิ้นแต่คุณส่งฮอมารับผมได้เมื่อไหร่
งั้นเอางี้ คุณต้องออกจากเขตพื้นที่นั้นโดยด่วนแล้วออกมาตามถนนสายเล็กหลังหมู่บ้านประมาณ3 กิโล ผมจะเอาฮอไปรับคุณที่นั่น
ขอบคุณครับ
ตั้งสติหน่อยนะแข็งใจไว้ด้วย
ผมบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะว่าวันนี้ผมไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ยกเว้นคุณคนเดียว
แจม มากับผม
อยากรอดก็ลุกขึ้นมา แต่เวลาไปแล้ว ผมว่าสมพอเลย เร็ว เหมือนเรื่องบ้าเลยวะเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะ
ไปไหน มึงว่าเราจะไปไหนกัน
ตามกันอะ
เฮ้ย หนีดิ
นี่พวกเธอรออยู่นี่ก่อนนะฉันจะไปช่วยเขาเอง
สองคนแล้วมึง
ที่นี่ต้องมีอะไรแน่
มันนานแล้วว่ะ นี่นานแล้ว นุ๊กอย่างนี้กันเถอะ
จะไปไหนได้ล่ะ
ไปเถอะนะ เอากูมึงเอาคนนี้ดิ โถ่เว้ย ไม่ได้จองที่แล้ววะ
แกยังไงได้ไงวะ นั่นเป็นแฟนแกนะเว้ย
ใช่สิ นั่นมึงโง่สิ และอีกอย่าง ถ้ามันไม่ตายเราก็ต้องตายอยู่ดีมันร้องเห เธอไม่ได้เสียใจอะไรหรอก ทำอย่างนี้ได้ไงวะ ทำไมวะ ทำไม ทำไม ตายเถอะมึงอะ
จะตายซะหน่อยคนเห็นแก่ตัว ไอ้ แกรอดมาได้ แกทิ้งฉัน แกก็เหมือนกันนะน้องนก แกทำทุกอย่างเพื่อตัวเองมาก แกก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก แกคิดจะหลอกคบนะ เขาบอกจะเอาเงินเขาใช่ไหมล่ะ แกเลวมากนะน้องนก พวกเรามันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ ฉันคิดจะใช้สองคนนะ หาทางออกจากที่นี่ก็เท่านั้น ใจเย็นก่อนนะเกม ฉันว่าเรารีบหาทางออกจากที่นี่กันเถอะ
ทำไมไม่เชื่อเธอด้วย เรายินเธอพูดหมดแล้วเมื่อกี้เนี้ย
เราขอโทษนะเกม ที่ไม่เคยให้โอกาสเกม วางปืนลงก่อนเถอะ เกมอยากได้อะไรอะเรายอมหมดทุกอย่างเลย
เธอคิดว่าเธอจะออกจากป่าได้คนเดียวไหม แล้ว จะออกได้ออกไปเลย
ผู้กองครับช่วยด้วยค่ะ
ใจเย็นก่อนนะนุ๊กโอเคโอเคเรายอมแล้ว เราออกจากที่นี่กันเถอะ
จริงอยู่ ว่าทางออกจากป่ามีสิ่งประหลาดอีกมากมาย แต่การที่ต้องสู้กับพวกมัน ต่อให้อันตรายแค่ไหน ก็ไม่เสี่ยงเท่ากับการ ที่ต้องสู้กับคน แม้เพียงคนเดียว
นุ๊ก
อีกด้านหนึ่งแจมกับไทยก็หนีออกมาได้
แล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวเพราะว่าเครื่องบินมารับปะวะ
เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่ผมเห็นมันคืออะไรกันแน่
ยังไม่เลิกทำละตัว